ยินดีด้วยนะคะ
ก็ ที่จริงพี่ก็ประทับใจเขาในทุกๆวันนะครับแบบว่า
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ตื่นเต้นมากๆ เพราะว่าเราจะได้ไปเจอพีพีบิวกิ้น ตื่นเต้นมาก เดี๋ยววันนี้เรามีนัดกับเขา แล้วเราก็ดีใจมากที่เราได้รับเชิญซึ่งทางน้องเนี่ย ก็คือ Request Influencer ที่เป็นแบบว่าเป็น Beauty Blogger อย่างเงี้ย ก็จะมีแก๊งเรา พี่มิวกี้ แล้วก็มี Power Pop Gay นะคะ สินค้าของน้องเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับปาก ชื่อว่า c a m a s แต่วันนี้ก่อนที่เราจะไปเราก็ต้องเตรียมผิวนะคะ ซึ่งฉุกละหุกมาก ตอนนี้ครีมที่บ้านไม่มีแต่เราได้item เก๋ๆมานี่ค่ะทาดา Cathy Doll Bright Up นะคะ สามารถหาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขา ความน่ารักของมันก็คือนี่เลยจ้ะ 2 in 1 เวอร์เวอร์ก็คือมีทั้ง Day Cream แล้วก็ Night Cream นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะใช้ตัว Day Cream ไปก่อนแล้วเดี๋ยวเรากลับมาก่อนนอนเราก็จะมาใช้ Night ให้ดูนะคะ ซึ่ง Bright Cream เขาบอกว่า up ผิวให้ใสขึ้นนะคะ คือเรื่องของเรื่องคือเราอยากมีหน้าที่ใส แล้วก็มีความว่าโดดเด่นให้น้องทักว่าแบบอุ้ยพี่ออกปะอันนี้ก็คือมี SPF 15 เลยนะคะ ใครที่อยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยแล้วชอบคิดว่าไม่ต้องใช้กันแดดจริงควรจะใช้นะคะ เดี๋ยวทาครึ่งหน้าให้ดูก่อนให้น้องเขาเห็นไปเลยว่ามันมีแบบพอมันทาแล้วแบบหน้าฉัน bright ฉันจะพยายามนั่งหน้าที่สุดนะตอนนี้
เราต้องรีบไปก่อนนะ
แล้วความเก๋ก็คือเราก็สั่งดอกไม้ไปแล้วแม่
ดอกไม้จะไปถึงก่อนหรือเราจะไปถึงก่อนแม่
ให้ดูก่อนครึ่งหน้า คนเห็นปะมันกระจ่างใสขึ้นมากพี่ลูกพีชแต่ที่สำคัญคือมันไม่ลอย นี่แล้วใครที่เป็นรอยแดงรอยดำจากสิวนะก็คือต้องใช้เลย เพราะว่ามันแบบว่าช่วยให้แบบรอยดำรอยแดงจากสิวต่างๆหายไป และที่สำคัญคือนี่ค่ะ คุณอันนี้ไม่โกหกปรับผิวหน้าให้กระจ่างใสเวอร์นี่ค่ะ ใส่เลยจ้ะพี่จ๋า เดี๋ยวขออนุญาตไปแต่งหน้านะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่งานเลยดีกว่าตื่นเต้นมากเพียวช้ามากพี่ต้องรีบไปหาพี่พีบิวกินนะ
แม่หนูไปซื้ออันนี้มา
อ๋อเลียนแบบ
ก็หนูเห็นแม่ใช้หนูอยากใช้มากเลย
มันดีมากเลยน้องเพียว มันเป็นทั้ง day cream แล้วก็ sleeping mask cream อันนี้ก็คือแบบทาแบบไม่ต้องล้างเลยเพียว
ใช่ จริงเหรอแม่
เมื่อกี้พี่ใช้ไปก็คือหน้าขาวกระจ่างใสเวอร์ไปเลย
แม่แต่มันถูกมากเลยนะ39 บาทเองอะ
ก็นั้นไง
แล้วขายในเซเว่นด้วย
มีทุกสาขา
หนูเห็นตรงหนูก็ไปใช้แล้วแหละแม่เห็นเขาใช้กันเยอะเลย
นี่แกลองทาเลยแกลองบีบเลย โชว์เนื้อนิดนึง เห็นปะทาเลย อันนี้คือเวอร์มาก บีบเยอะไปไหมน้องเพียว
จริงเหรอแม่
มึงไม่อยากเก็บไว้ใช้ที่หน้ามึงเลยเหรอ
แม่ไม่เป็นไรมันถูก39 บาทเองซื้อ10 อันก็ได้
ทาไปเลยทั้งแขนไป
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอุ้ยแม่มันขาวเลยนะ
เห็นไหมล่ะ
โอเคหนูใช้ไปครีมพอกตัวละ อันนี้จะเป็น
มาร์กอ่ะ
sleeping mask ใช่ไหมแม่
ใช่ลองทาอีกข้างหนึ่ง มันเวอร์เนาะคนเราอยากผิวดีลงทุนแค่39 บาทอ่ะมึง มันจะมีความเหมือนตึงๆหน่อยบ้างได้หรอปะ
ใช่แต่ซึมไวมากเลยนะแม่
เออ
10 อันก็แค่390 บาทแล้วก็พอกตัวเลย
ไปกลับบ้านเร็วๆเดี๋ยวชุดมาส่งแล้ว
พร้อมเลยแม่เร็วๆไปแม่
แม่จะรีบไปแก้ว วันนี้เรามางานเพื่อเจอน้องพีพีบิวกินนะคะ แล้วเราก็เจอแล้วค่ะ พีพีค่ะ เกาะพีพี
อีดอก
ลันเตา เกาะช้าง มาพี่หมูแดง พี่หมูแดงมาแทนใครอ่ะ
มาแทนพี่นุ่ม
อ๋อ คือเราใส่วิกเหมือนกันเราก็แทนก็ได้เลย
ได้เลยไม่โป๊ต้องสวยอยู่นะ
ก็สวยแล้ว นี่ฟังเพลงใหม่ยังวันนี้ออกเพลงใหม่
เพลงใคร
เพลงฉันเพลง hiwwhee
วันนี้เหรอฟังแล้ว
ร้องว่า
มา
เพลงอะไรล่ะ
ฉันเกิดตกไปก็รู้ก่อน
เพลงอะไรนะเพลงอะไรนะ
ก็มาฉันไปไม่รู้ก่อน เพลงร้องงี้นะมึงรู้ยัง
ไม่รู้
เพลงร้องงี้
เวอร์ชันอะไรวะ
เวอร์ชันกูเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวเจอกันวันนี้เขาแต่งตัวดีนะเป็นแบบสาวผมสั้น
แต่ว่าอะไรอะปกติเที่ย
แต่งตัวเหมือนอะไรรู้ไหม
อะไร
ขโมยชุดเมียมาใส่ตลอดเลย
แล้วตอนเนี้ยโอเคหน่อย
อันนี้ดูแพงดูไฮโซ แม่เราจิ้นกันจริงไหม เราถามแทนคนใน TikTok
เราไม่ได้จิ้นแต่เราจิ้มจิ้ม
หุย
เราแค่เคยจิ้มกันมาก่อนที่
อ๋อ
แล้วเนี่ยเป็นคนจิ้มแล้วเราเป็นคนโดน
ไม่แปลกความหลากหลายทางเพศ ไม่เพราะอีนี่ก็จิ้มจะจิ้มเจนนี่แล้ว นัดกันจิ้มแล้ว
ตัดกันจิ้ม
เป็นไปได้ไหมระหว่างสองคนนี้ที่จะคบกัน
ใคร
เฮ้ยจะหอมกันแล้วเห็นไหมล่ะ
ได้เป็นไปได้เพราะว่า
เชื่อปะ
อยากให้ตูนรู้
ตอนแรกอะคลิปอะจะอัดให้เขาเขาบอกว่าน้องมิกเดี๋ยวรบกวนถ่ายคลิปให้หน่อย จบแล้วสนุกแล้ว
แค่นี้
ไม่ต้องเห็นในงานละ หลาย ๆ คนนะคะที่ชอบแบบว่า เอ้ย อาชีพของพวกเราดูสบายอะไรอย่างเงี้ย ทุกครั้งที่ออกงานเรามักจะเจอกับสิ่งนี้ค่ะ ถ้าสมมติว่ามองดีๆอ่ะ ปกติคนจะแบบ เอ้ย มองไปเจอเห็นจมูกก็ต้องเห็นขนจมูกใช่ปะตอนนี้ถ้าส่องดีๆเห็นสมองอะนะ เพราะว่าแทงบ่อย มา น้ำตามาแล้ว ทุกครั้งที่แห่อะไรอย่างเงี้ยมันดูขมขื่นตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะรอเพื่อนเรา เราจะมาเดาว่านิสาเอแคร์จะมาถึงเมื่อไหร่
มาช้าอยู่แล้ว เบอร์หนึ่งไง มั่นตัวเองว่าเบอร์หนึ่งเบอร์อะไรดอกงานเขาเริ่ม2 ทุ่มบอก3 ทุ่มก็ทันมึงบอกฮะ
นี่ค่ะงานคาเมดเปิดตัวนะคะลิฟต์ของน้องนะคะแป๊บนึงนะ คืองานส่วนใหญ่เชิญใครรู้ป่ะอีตูน
เจอใคร
งานเนี้ยส่วนใหญ่แขกที่เชิญมาเป็นกระเทย พอเชิญกระเทยมาเนี่ยมันก็จะสายนึกออกปะ อ้าว บังเอิญจัง
บังเอิญเหรอ
บอกแล้วว่าคลิปเนี้ยมันจะจบแค่มีพวกเรา ไม่มีแขกคนอื่นละ นี่นะคะสินค้าแคเมดนะคะสตรอเบอรี่บิสกิตกับเบอร์รี่คาราเมลนะคะ น่าใช้มากสินค้าน่ารักมาก นี่ว่าน้องตั้งใจออกแบบเวอร์ เอ้ค่ะ
ฮะ
หิวอ่ะ
ให้อีกกล่องได้ไหม
แป๊บนึงนะ
ฉันรอเวลานี้มานานแล้ว
คือฉันน่ะมาด้วยใจมาแบบดีใจกับน้องพี่พีบิวกินแกมา
อันนี้พี่พีพีเขาทำเอง
อ๋อเหรอ
พี่พีพีเขาเป็นคนชิมแต่ต้องกินแต่ต้องกินแต่ต้องกิน
เออน่า
อุ้ยน่ากินอ่ะไอ้ไม่เล่น
ถ้าปากเลอะปากแห้งเนี่ยไม่ต้องกลัว เดี๋ยวทาเลยทาเมด
ต้องมี
จริงจังกับเรื่องกินชิบหาย และก็มาแล้วกับคนที่อุ้มอิฟเราว่าชุดหนูธรรมดาพี่มิก เอาเหอะ
เหมือนเดิมพี่มิก
เอาเหอะคือเรามีผัวแล้วน่ะเรายังมากรีดน้องแข่งกับพวกหนูทำไม
ไม่เราก็เห็นอะไรแบบที่มันน่ารักน่ารักไงเดี๋ยวเคลียร์กับเยฟุกก่อนอีดอกหลอกกูว่าแม่ไปตรวจโควิดนะคิวยาวมาก40คิวกูแบบฮะ40คิวกูเข้าไปไม่มีคนเลย
ไม่เราเป็นเด็กอ่ะ
เขาโกหกผู้ใหญ่ไง
ไม่แบบว่า
เขาชื่อฟุกอะไร
กาลอนกาลอนกาลอนอ๋อ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทั้งสองท่านด้วยนะครับ
น่ารักมาก
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมาก
ฉัน
วันนี้มาในบทบาท CEO อยากถามความรู้สึก
ที่อยู่หน้าสุด
ว่าเป็นยังไงกันบ้าง
แล้วก็ใกล้สุด
ก็จริงๆตื่นเต้นครับ
อิจฉาใช่ไหมล่ะ
ตั้งแต่เดินเข้ามาแบบสัมภาษณ์พี่ๆทุกคนข้างนอกแล้วก็เดินขึ้นมาบนเวทีก็
พีก่อนแล้วกัน
ก็ที่จริงพี่ก็ประทับใจเขาในทุกๆวันนะครับแบบว่า
พ่อค้าขาดทุนแล้วอ้าวล้มเลย
คอนเซ็ปต์คืออะไรครับ
คือเราทำให้มันสูงก่อนแต่แล้วคุณเคยเห็นแบบเค้ก บีบตรงกลางเหมือนเป็นแบบมีไส้ข้างใน
เห็นไหมล่ะสร้างสรรค์อัจฉริยะจีเนียส นี่ก็กรีดไม่แพ้กูนี่ แหกปากไม่แพ้กูด้วยนี่ ยินดีด้วยนะคะ กรุ๊ปถัดไปค่ะกรุ๊ปถัดไป ยังอยู่ ยังอยู่ เป็นกรุ๊ปสองด้วย อ๋อขอโทษหมดแล้ว ฉันโดนไล่มาแล้ว
พี่เดี๋ยวพาหนูขึ้นไปทีนี้เขาเรียกหนูเมื่อกี้หนูหันไปไม่ทันหนูลงมาแล้ว
เดี๋ยวพี่บอก
เขาเรียกหนูแต่เขาไม่เรียกพี่มิกเลยเขาบอกว่าพี่ฟุ๊กพี่ฟุ๊กมานี่หน่อยแต่ว่าไม่ได้เรียกพี่มิก
มึงได้ยินเหรอ
ไม่มีใครเรียกน้องฟุกเลย
มีหลักฐานอยู่ในกล้องนี้ มี
โกหกสบถโกหกแม้กระทั่งพี่มิวกี้แล้วยังมาโกหกฉันอีก แสดงความยินดีอย่างเป็นทางการนะคะ ดีใจมากที่น้องเป็นเกียรติมาก อย่าอิจฉาเพราะว่าดิฉันทำบุญมาเยอะมากจริงๆ ก่อนที่จะมาเจอน้องนะคะ ขอให้สินค้าขายดีนะคะจะอุดหนุน
ให้เขาฝากพี่มิงให้เขาฝากเลย
ฝากเลยฝากเลย
ครับก็ยังไงฝากแบรนด์แคร์เมดด้วยนะครับ ผมก็จะวางขายนะครับ ครั้งแรกวันที่ 24 ธันวาคมที่ Facebook ของแคร์เมด Official
เลิศส่วนใครที่แคร์น้องนะคะ ก็อย่าลืมอุดหนุนแคร์เมดนะคะ
ให้แคร์เมดดูแลพี่มิง
อย่ามาซีนมากได้ไหม ฉันซีนใครไม่เป็นรู้ใช่ไหมแม่หยุดอายุเยอะแล้ว
มากนะคะที่ทำลิปดีออกมานะคะขอบคุณมาก
งั้นขอน้องพัก ต่อไปนะคะ exclusive มากๆพวกเราเนี่ยจะได้เข้าไปหาน้องถึงหลังห้องแต่งตัวเลย อันนี้ดอกไม้หนูเหรออันนี้ดอกไม้แก๊งหนู ดอกไม้ใหญ่มากฟุกกะลอนไม่มี Flower ออกเสียงให้ถูกด้วย มาเพื่อนสาว มาหนูมาเอามากับพี่นั่นละมา
สวัสดีครับ
ดีใจด้วยนะคะ นอกจากเราเนี่ยมีดอกไม้ให้แล้วพี่พี
คืออย่างนี้เหรอ
เขินอ่ะ
ชิดกันหน่อยได้ไหม
นอกจากเรามีดอกไม้มาแสดงความ
ไม่ชิดออกไปไม่ชิดออกไป
น้องฟุ๊กกันซีพี่ตลอดเลย นอกจากเรา
เอาซอย
มีดอกไม้ให้น้องนะคะ ก็มาแสดงความยินดีกับ
ใช่ค่ะกับแบรนด์แคร์เมดด้วยนะคะขอให้เฮงปังๆขายดีๆนะคะ
นอกจากนั้นเรารู้กันว่าน้องชอบจับอะไรนิ่มๆ พี่ขอวลีเด็ดคือช่องพี่ชอบกินยำขอวลีเด็ดขอคำกินยำไม่รู้กินยำ
กินยำไม่รู้กินยำ
กินยำเอาไหมพี่บิวบีพีบิวกินทำให้
กินยำเอาไหมผมกับพีพีไปทำให้
วันนี้หนูเก่งมาก
โอ้ขอบคุณมาก
มีที่สอนของพี่เก่งมากเธอเลิศมาก
ขอบคุณครับ
ยินดีมากเลยอ่ะพี่ปุ๊กมีอะไรจะ
ไม่หนูอยากใช้มากหนูชอบลิปสครับมากลิปมากลิปมันชอบมากๆไม่ได้จดไม่ได้จดดีใจแล้วหนูเขินหนูชอบดารา
เมื่อกี้ที่เราจดมา ไงก็เฮงๆนะคะ ติดตามอยู่ตลอด แล้วก็ดีใจที่วันนี้ได้มาอยู่กับน้องเราเนี่ย FC ติดตามการแสดงมาก ซึ่งสองคนเก่งขึ้นมาก ไม่ว่าจะเป็นเพลงหรืออะไรก็ตามคือแบบฉันภูมิใจในตัวเธอมาก
ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง
ไม่ติดสอนฉันภูมิใจมาก
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เพลงนะคะ รอกดซื้อวันที่ 24 นี้ทุกคน
ใช่ค่ะ Line @แคเมด
โอเคโอ้ถ่ายรูปคุณพี่ขอถ่ายรูปนิดๆเล็กๆน้อยๆ feel
ทีละคน
อ๋อพี่จับเวลาแรงอยู่ คนอื่นเขาไม่ซีเรียสเนาะรอได้
อันนี้4 คนได้โควต้า20 นาที
วันนี้เป็นวันที่แบบชื่นมื่นชื่นใจมากที่สุดนะคะ เพราะว่าเราได้ใกล้ชิดน้องมากแล้วน้องก็แบบเฮ้ยเรียกชื่อเราอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ความสุขเล็กๆน้องเรียกชื่อเรา น้องแบบขอบคุณเราแบบที่คอยแบบช่วยกรีดช่วยอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะก็ยังไงก็ขอให้ธุรกิจของน้องนะคะ มีแต่ความแบบรุ่งเรืองแล้วก็ปังๆนะคะ เพราะว่าน้องสองคนเนี่ยตั้งใจทำมากนะคะ มาก่อนนอนคืนนี้นะคะ แล้วก็ Bright Up นะคะ เป็น Sleeping Mask นะคะ Bright Up ตัวเนื้อเจลก็จะเป็นเจลใสๆ จะบอกว่าราคาถูกมากนะ ซื้อได้ที่เซเว่นนะ 39 บาทนะจ๊ะสาว มันเป็นแบบมาร์คที่แบบเวอร์ตรงที่อะไรรู้ป่ะ ปกติมาร์กอะมันจะต้องล้างใช่ป่ะ แต่นี้ก็ทาไว้เลยทั้งคืนไม่ต้องล้างออก ง่ายมาก 2 step เช้าเย็นสีสันน่ารัก แล้วก็ราคาสบายกระเป๋าอีกด้วย ยังไงวันนี้มิกต้องลาไปแล้วนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ยังไงวันนี้ลาไปแล้ว เพราะว่าคืนนี้คงจะนอนหลับฝันดีแบบอิ่มใจแบบสุดๆ ยังไงไปแล้วค่ะ บาย อุ้ยผมเผา
เฮ้ยรู้ยังทำไวรัลแน่อีหลอ ไปหนึ่งสอง โอ้ย น่ารักมาก ขอบคุณค่ะ